ริงช่วงเวลาของ Songbook ครับผม
สวัสดีเป็นทางการครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับผม 5 ทุ่มครึ่งแบบนี้ช่อง Workpoint 23 แน่นอนว่าคุณผู้ชมจะได้เต็มอิ่มกับเพลงเพราะๆเพลงที่คิดถึงเพื่อให้ทุกคนนอนหลับฝันดีกันในคืนนี้ไปกับพวกเราสองคนเตวิทครับผม
นุอนุกูลครับ และช่วงแรกของเราในวันนี้ครับผมในช่วงที่มีชื่อว่า Song
Song
Gossip ทำไมคุณสองมือ
ผมมาใหญ่อยู่แล้ว ครั้งที่แล้วคุณมือเดียวผมมาสองมือคุณชนะคราวหน้าคุณสามมือให้ผมดูดิคุณจะได้ชนะผมไหมนะ
อ๋อ มันจะต้องถอดกางเกงกันไหมครับงั้นนะ
<laughs> มันคนละมือ
เอาเหรอ
<laughs> วันนี้ช่วง Song Gossip
ครับ
คุณนุมีเรื่องราวอันไหนมาอัปเดตให้คุณผู้ชมไหมครับ
ท่านผู้ชมครับ Song Gossip ในวันนี้บอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นไวรัลและเป็นจุดพีคของช่อง Workpoint ในช่วงเวลา 20:05 น.วันเสาร์บอกเลยเป็นรายการที่เรตติ้งสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา
โอ้โห
รายการเพลงเอกนอกรอบครับท่านผู้ชมกลับมาแล้วครับท่าน
คุณชงมาขนาดนี้นี่รายการของคุณเองเป็นหัวหน้าทีมด้วยได้ข่าว
ครับผม ครับผมเป็นหัวหน้าทีมสีชมพูครับ
อันนี้ต้องยกหน้าที่ให้เป็นคนเล่าเรื่องราวให้
มี2ทีม
ครับผม
ทีมทัดเพลงเอก
ครับ
กับทีมนุเพลงเอกบอกเลยตอนนี้ดูเดือดมากและทีมผมเนี่ยนำอยู่ด้วย
ครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นรายการที่เอาน้องๆเพลงเอกทั้งซีซั่น1ซีซั่น2มาแข่งขันกันเพื่อแบ่งกันเป็นทีมที่สำคัญคือร้องคู่กับศิลปินที่จะไม่มีใครทราบเลยนะครับว่าแต่ละสัปดาห์ศิลปินจะเป็นใคร
ใช่
ใบ้สักนิดหนึ่งได้ไหม
ได้
เร็วๆนี้จะเป็นใคร
บอกไม่ได้ดิบอกไม่มันดิ
ดุเดือดขนาดนี้ครับคุณนุครับต้องคอยติดตามกันมากๆเลย
สองทุ่มห้านาทีบอกเลยอย่าไปไหนเด็ดขาดครับเปิดช่อง Workpoint
วัน
23 วันเสาร์ครับ สองทุ่มห้านาที และฝากเชียร์ทีมนุเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าผมเป็นพิธีกรรายการนี้ผมก็จะลำเอียงเป็นพิเศษ
ต้องติดตามกันนะครับกับรายการเพลงเอกนอกรอบทุกๆวันเสาร์ สองทุ่มห้านาทีช่อง Workpoint 23 นะครับผม
ครับผม
เพลงเอกนอกรอบสัปดาห์นี้เตรียมลุ้นไปพร้อมกันกับศิลปินหลังม่านแดงจะใช่คนที่คุณผู้ชมคาดเดาไว้หรือไม่
ไหนว่าไม่ลืม ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ ฟ้า
และเพลิดเพลินไปกับการหยอกล้อสุดน่ารักของคู่จิ้นประจำรายการเพลงเอกจากน้องโกตุนและน้องภูลิ
ลิ้นกับฟันคบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไปกันได้ก็ดี
หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
ห้ามพลาดเสาร์นี้ สองทุ่มห้านาทีช่อง Workpoint
เรากลับเข้าสู่ช่วง Your Song ช่วงนี้แน่นอนว่าเราจะพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษในช่วงนี้ทั้งหมดของเราเป็นช่วงของเพลงเอก Fever
ครับ
แน่นอนเพราะว่า ซีซั่น2เพิ่งจบไปเพลงเอกนอกรอบก็เข้ามาทันทีทันใดดังนั้นรายการเราก็ต้องเกาะกระแสเพลงเอกเขานิดหนึ่ง แขกรับเชิญวันนี้เช่นเดียวกันครับคุณนุมาจากรายการเพลงเอกซีซั่น2นั่นเองนะครับ
คนนี้ครับท่านผู้ชม เป็น ศิลปินที่ผมชอบมากเพราะว่าเสียงดีมาก
ครับ
แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับชอบเพลงในยุคแบบว่า eighty นี่เสียงเขานี่ ใช่เลย
ครับผม
และเป็นครูสอนร้องเพลงด้วย
ครับ
พี่โอชุติมาครับเพลงเอกซีซั่น2ครับ
ผมชื่นชอบพี่โอมากๆแล้วผมได้มีโอกาสไปนั่งฟังพี่โอสดๆตอนแข่งขันในรายการเพลงเอกซีซั่น2ด้วย
คุณแบบกระเสือกกระสนไปฟังคุณมีสิทธิ์อะไรไปฟังในรายการดีๆอย่างนั้น
เพราะมากๆผมเป็นเก้าอี้ในโรงละครครับ <laughs> มีโอกาสได้ไปฟังอยู่ซึ่งผมต้องบอกว่าชื่นชอบและเป็นแฟนคลับของพี่โอด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ในช่วง Your Song นี้พี่โอจะมาพร้อมกับบทเพลงเพราะๆที่จะนำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมนั่นก็คือเพลงต้องโทษดาวของพี่เบิร์ด
เฮ้ย
อะไร
เสียงกล้องดีว่ะชอบ
ผมเริ่มกลัวแล้วนะ
ผมชอบ เพลงนี้
เพราะมากๆเพลงต้องโทษดาวของพี่เบิร์ดธงชัยลองจินตนาการดูนะครับคุณหนูว่าเพลงเพราะๆแบบนี้มาอยู่ในเสียงเพราะๆของพี่โอจะเพราะขนาดไหน
ผมทนไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ผมรอไม่ไหวแล้ว
เข้าห้องน้ำฮะ
ผมอยากฟังพี่โอแล้ว
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะอยากฟังแล้วนะครับไปฟังกันเลยกับเพลงต้องโทษดาวจากพี่โอเพลงเอกซีซั่น2ครับผม
ไม่มีทางหนี้ ได้ เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่ค่อยมาเจอ เดี๋ยวจะเพลอ เกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ถึงสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว ไม่มีทางหนี้ ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง พอเธอได้รู้แล้วเธอโกรธไหม มันคงไม่ใช่เป็นความผิดฉัน ต้องโทษดาวโกรธสายลม และโทษพระจันทร์ที่สั่งฉัน ให้ฉันต้องบอกเธอ ไม่มีทางหนี้ ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง ไม่มีทางหนี้ ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานาน แสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง
โอ้ยพอมากๆครับท่านผู้ชม
อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
เดวิดเป็นไร
ผมกำลังเคลิ้มเคลิ้มกับต้องโทษดาวเวอร์ชั่นของพี่โออยู่คือมองต่ำไม่ได้แล้วนะ
ท่านผู้ชมครับ
คือมองหาแต่ดาวแล้วตอนนี้คืออยากจะอ้อนวอนอย่างเดียวเลยตอนนี้
เอาเดี๋ยวจะ
กำลังจะต้องลอยแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> พี่โอมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วต้อนรับพี่โอเข้าสู่ Songbook ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่โอชุติมาค่ะ จากรายการเพลงเอกซีซั่น2ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Songbook นะครับ
ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมอะเห็นในมุมอีกมุมหนึ่งที่ผมเห็น จริงๆเขาไม่ได้เรียบร้อยแบบนี้เขาเป็นสาว
ยังไงฮะ
อะไร
ที่แซ่บมากๆเพลงต้องโทษดาวเมื่อกี้นี้คือแบบเซ็กซี่มากๆ
นี่ ดังนั้น ฮะ
เพราะมากๆตอนที่เขาแข่งซีซั่น2นี่ผมเชียร์เขาตลอด
ครับ
อืม
ผมเหมือนฟัง คุณแม่นิตยาบุญสูงเนินฟังคุณเจนเจนฟังแบบ ไก่พันธิพาเนี่ยผมรู้สึกว่าพี่โอเป็นเวนั้นหมดเลย เพราะมากๆครับท่านผู้ชมแล้วก็เมื่อกี้เป็นเพลงอะคูสติกที่พี่โอได้ร้องไปครับพี่โอครับทำไมถึงแบบว่า
โอเค
เลือกเพลงต้องโทษดาวมาในแบบว่าร้องอะคูสติกแบบนี้ครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้
คือว่าเพลงต้องโทษดาวเนี่ยพี่อะชอบมาก คือว่าต้องบอกว่าพี่กับพี่เชิง ต้องบอกว่าสามีของพี่ชื่อว่าพี่เชิงนะคะ
อ่า ครับ
คือเป็นคนที่เราเป็นคนที่ artist เหมือนกัน เวลาเราฟังเพลงเราก็จะแบบว่าอินไปกับเพลงอะไรเงี้ย แล้วมีอยู่วันหนึ่ง คือเราก็นั่งรถขับรถไปด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วก็มีเพลงเนี้ยคือมันเปิดขึ้นมามันเพิ่งออกมาใหม่ๆ
อืม
พอเขาฟังเพลงนี้ไปปุ๊บเขาก็หันมาถามเราหลังจากที่เราแบบก็คือคุยกันมาได้หลายเดือนแล้วแหละ แล้วก็แบบก็ไปดูหนังกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอตอนขากลับเขาก็อยู่ๆเขาก็ถามว่า คุณ นี่เราเป็นเพื่อนกันหรือว่าเรากำลังจะเป็นแฟนกันอะ แล้วเพลงนี้กำลังเปิดอะ ไม่มีทางหนี ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากแล้วเขาก็ยื่นมือมา คือถ้าพี่ไม่จับมือเขาตอนนั้นก็คือเท่ากับพี่ปฏิเสธถูกไหม แล้วพี่ก็คิดว่า รถไฟขบวนสุดท้ายแล้วเราจะทิ้งขบวนนี้หรือเราจะไปขบวนใหม่หรือเราจะอยู่ตรงนี้ดี
สุดท้ายแล้วนั้น
สุดท้ายแล้วนั้นพี่คิดว่าไม่มี
เสร็จพี่เชิง
ทางที่พี่จะไปไหนได้รอดแล้วเพราะว่าขบวนสุดท้ายแล้ว พี่ก็เลยยื่นมือไปจับมือกับเขาแล้วก็บอกว่า
ท่านผู้ชมครับ
เป็นแฟนก็ได้
โอ้
นี่ <laughs> ต้องขอบคุณเพลงนี้เนาะจริงๆแล้วอ่ะ
ท่านผู้ชมครับ ที่พวกผมดูมีอาการกันขนาดนี้เนี่ย เพราะผมสองคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้เจออะไรที่มันดีๆแบบนี้เลย
<laughs>
เป็นอะไรที่โรแมนติกมาก
มากจริงๆมากจริงๆครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แล้วพี่เชิงเขาเป็นผู้ชายที่แบบอบอุ่นมาก
ครับ
รักเดียวใจเดียวด้วย อยากจะเป็นเหมือนเขาบ้างนะคุณเตวิทคุณควรเป็นแบบเขาบ้าง
ชอบ หมายถึงว่าให้โรแมนติกแบบนี้
รักเดียวใจเดียวอะครับ เอฟเฟกต์ดังมากเลยนะ
ว่าแต่เมื่อกี้เมื่อที่คุณฟังเรื่องของพี่โอ
ครับ
คุณนูได้ล้วงมือเข้าไป
คือเวลาเราพูดถึงเรื่องอะไรแบบนี้เราจะชอบโยงไปถึงตัวเองท่านผู้ชมแบบเฮ้ย
เออ
มันมี moment ที่เอ้ยบางครั้งแบบเราเคยเป็นแบบเนี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แบบว่า
นี่
เหมือนกันสักทีเดียวแต่เฮ้ย เราอยากจะขอผู้หญิงสักคนหนึ่งเป็นแฟนเนี่ยเราเขิน แล้วเราเลยอินไง
เออ
อ๋อจับใจจับหัวใจ
ก็ใช้เพลงเป็น สื่อได
โอ้ใช้เพลงต้ลอดทุกวันนี้ไม่เคยได้เลยครับ
หนี
วันนี้เขาไม่ชอบฟังเพลงกันแล้วครับ
<laughs> เขาฟังอะไรฮะ
เขาฟังแรปเดี๋ยวนี้เขาฟังแรปกัน
เออ
แต่ว่าพวกเราจะพยายามให้ทุกท่านเนี่ยกลับมาชอบฟังเพลงอมตะอีกครั้ง
<laughs> นี่
ใช่แล้ว
พี่โอร้องเพลงเพราะขนาดเนี้ยครับอยากทราบที่มาที่ไปมากว่าพี่โอ
ค่ะ
ร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็โตมากับเพลงแนวไหนยังไงบ้างครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นการแบบชอบร้องเพลงเลยเนี่ยก็คือน่าจะตั้งแต่อนุบาล
โอ้
ตอนนี้อยู่ป .4 แล้ว
ตอน
ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวเอาละ
พี่โอ
ไม่ใช่
ป.4 บ้านกูตัวขนาดนี้
<laughs>
โอ้โห
ก็คือตอนอนุบาลเนี่ยก็คือจะดูทีวีแล้วก็ร้องเพลงได้เลยแม่บอก
อืม
เพลงอะไรนะเดี๋ยวนะ สิ้นกลิ่นดินน่ะของคุณวินัยพันธุรักษ์อ่ะ
โอ้
อุ้ยผมชอบมากเพลงนี้
เออใช่
ชัยทัศน์เคยเอาไปในช่วง Your Song ด้วย
ครับ
นะครับเทปแรกๆของเราเลยนะครับ
คือแบบพอฟังเพลงเสร็จปุ๊บเที่ยวเดียวแล้วก็ร้องตาม แล้วก็แม่ก็เลยตกใจว่าเอ้ยแบบทำไมลูกฉันแบบแบบจำได้อะไรเงี้ยก็ทีนี้พอมีประกวดร้องเพลงที่โรงเรียนแม่ก็เลยแบบไปกระซิบครูบอกว่าให้เราประกวดเลยลูกทำได้อะไรลูกชอบ ก็มีการประกวดมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ซิ่งกรีดดิน ครับ และ
มีประกวดร้องเพลงแบบลูกทุ่งก็มีเพลงไทยสากลก็มีแล้วก็เพลงลูกกรุงอะไรเงี้ยก็มี
แนวเพลงมาแล้วครับ
ค่ะ
ถ้าตอนนี้ให้พี่โอนั่งคิดว่าศิลปินที่ชื่นชอบที่สุด เป็นใคร ตอบครับ
เดี๋ยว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 ทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนคือพี่ชอบหลายคนพี่ชอบหลายคน ที่เตรียมเพลงมาวันนี้เพราะว่าชอบพี่ตุ๊กวิยดาโกมารกุลณนครนี่เพราะว่าแนวเพลงของพี่ตุ๊กเนี่ยก็คือจะเป็นแนวเพลงที่ฟังสบายๆแล้วก็ฟังมาได้ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยเพลงก็ยังเป็นอมตะอยู่
นี่
แล้วก็ความตลกความน่ารักของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเพลงของพี่ตุ๊กนี่ก็คือที่ชอบมากที่สุดคือเพลงนี้เลยไหมครับ
ก็มีหลายเพลงเพลงเพียงแค่ใจเรารักกันนี่ก็เป็นหนึ่งเพลงที่แบบร้องบ่อย
เพียงแค่ใจเรารักกันเป็นเพลงที่พี่ชอบมากที่สุด
ใช่ เคยได้ยินไหมเกิดทันไหม
เกิดทันครับเกิดอ๋อเรามาฟังใน YouTube แล้ว
ครับ
เกิดทันไหมเกิดทันไหม
เรามาฟังใน YouTube แล้ว
เกิดไม่ทันครับ แต่ว่าได้เป็นเพลงที่ไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนจนถึงยุคปัจจุบันก็ยังเพราะ
ใช
แล้วก็เป็นเพลงที่เราฟังแล้วไม่แน่ใจอย่างผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าร้องได้ตอนไหน
่
แต่พอให้ร้องก็จะร้องได้เลยเหมือนกันเพลงนี้ชื่นชอบเพลงนี้มากๆเหมือนกันครับ
อืม ใช่ไหมเออ ใช่ค่ะ
อยากฟังเพลงนี้จังเลยครับ ฟังต้องโทษดาวไปแล้วเลยอยากฟังเพลงนี้ด้วยอ่ะ
ก่อน จะต้องให้พี่โอร้องให้เราสองคนและคุณผู้ชมฟังแน่นอน แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังเพลงเพราะๆให้พี่โอฝากผลงานกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ก็สำหรับพี่โอนะคะก็คือเพิ่งจบรายการเพลงเอกซีซั่น2ไปก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะก็จะมีผลงานมาเรื่อยๆ
ฝากทีมหนูหน่อย
<laughs> ก็ฝากเพลงเอกนอกรอบสีฟ้าแล้วก็สีชมพูด้วยนะคะก็คือเป็นผลงานที่กำลังถ่ายทำกันอยู่
ครับผม ตอนนี้ทีมผมนำอยู่
ใช
ทีมผมนำอยู่แต่ไม่เป็นไร
่ แบ่งคะแนนให้บ้างดี
แบ่งไม่ได้ เพราะว่าเงิน ที่จะได้รางวัลเนี่ยต้องเอาไปเลี้ยงข้าวพวกเขาหมดเลย ถ้าผมไม่ได้เงินรางวัลครั้งนี้ผมต้องควักเงินตัวเองจ่าย
<laughs> อ๋อเหรออ้าว
ใช่ ครับผม
โอเคไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องช่วงชิงกันนะคะก็คือจะเป็นเพลงเอกนอกรอบแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นรายการ
ครับ
Songbook เนาะ
ครับ
แล้วก็ต่อไปจะเป็นรายการอะไรบ้างก็ลองฝากติดตามกันนะคะหรือว่าจะติดตามในเพจของเพลงเอกหรือว่าใน Facebook ส่วนตัวของพี่โอก็ได้ค่ะ
พิมพ์ได้เลยภาษาไทย
ใช่ อ่า
โอชุติมาผมเป็นแฟนคลับเขาอยู่
ใช่โอชุติมาเพลงเอกซีซั่น2นะคะ
ครับ หรือว่าอยากจะเรียนร้องเพลงอยากจะเสียงเพราะแบบ ครูโอ
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ present ให้กำลังหานักเรียน
ขายของครับ <laughs> ช่วงขายของ
ผมเป็นแฟนคลับครับผมรู้ทุกอย่าง
อยู่พอดีเลย
ผมอยากฟัง Your Song อีกเพลงหนึ่งของพี่โอละ
ครับผม
อืม
แต่ในช่วงนี้ครับมีเพลงเพราะๆเพียงแค่ใจเรารักกันเวอร์ชั่นของพี่โอรอคุณอยู่นะครับจะเพราะขนาดไหนไปฟังกันครับผม
เพียงอยู่ในวงแขนคุณอบอุ่นในหัวใจ เพียงได้เดินเคียงข้างคุณดังมีพรหมละมุน ทอดพาดวงใจเราไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงร้อยเป็นมาลัยคล้องใจ ทอดพาดวงใจเราไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงร้อยเป็นมาลัยคล้องใจ เพียงแค่ใจเรารักกัน บดบังความสำคัญ อื่นใด เพียงแค่ใจเราสองใจเข้าใจในรักจริง แต่เรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์สุขสกาวดวงดาวพราวๆนับหมื่นร้อยพัน รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์สุขสกาวดวงดาวพราวๆนับหมื่นร้อยพัน รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์สุขสกาวดวงดาวพราวๆนับหมื่นร้อยพัน รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ สุขสกาวดวงดาวดาวพราวนับหมื่นร้อยพัน รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ เหนือใจ
ช่วง Your Song ครับผมช่วงที่แล้วเพียงแค่ใจเรารักกันเวอร์ชั่นของพี่โอเพราะมาก
และ
สมใจอย่างที่บอกครับว่าเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆแล้วก็ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยเพลงนี้ก็ยังคงเพราะแล้วก็เวอร์ชันของพี่โอก็เพราะมาก
เพียงแค่ใจเรารักกันของพี่ตุ๊กวิยดา
ๆครับผม
แต่มีอีกเพลงหนึ่งที่อยู่ในยุคเดียวกัน
ครับ
คุณรู้จักพี่ตู่ไหม
พี่
พี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย
อ๋อรู้จัก
บอกเลยคนนี้ มีอยู่เพลงหนึ่งที่ผมชอบมาก
นี่ไง
วิมานดินรู้จักไหม เป็น วิมานอยู่บนดินแต่ว่าคนนี้ไม่ใช่พี่โอร้องแหละ
ครับ
แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทของพี่โอซีซั่นเดียวกันเลย
อ่า
ผู้หญิงคนนี้ครับทุกท่านเคยฟังมาแล้วครับเป็นผู้หญิงสายแจ๊สคุณจำได้หรือเปล่า เราสองคนเคยคลั่งเขามาก่อน
ถ้าพูดถึงสายแจ๊สในเพลงเอกซีซั่น2ก็น่าจะมีคนเดียว
ใครครับ
พี่เมย์นั่นเองใช่ไหมครับแสดงว่า
พี่เมย์ฝนพา
คุณจะมีเพลงอีกเพลงหนึ่งมาเสิร์ฟให้ผมแล้วก็คุณผู้ชมฟัง
ผมจะเสิร์ฟเลยคนนี้เป็นทีมเดียวกับผมด้วย
นั่น
ทีมสีชมพูร้องเพลงเพราะทุกคนครับ
ไม่อยากรออะไรแล้วครับคุณนุ้ยอยากฟังแล้วได้ไหม
ไปฟังกันเลยครับท่านผู้ชมครับเพลงวิมานดินจากพี่เมย์ฝนพา
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาวที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสาง ก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝัน ดี เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสาง ก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น และนอนฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น อยู่ใน วิมาน
ผมรู้สึกภูมิใจและเต็มอิ่มกับรายการ
เป็นไง เป็นไง
Songbook เรามากเลยอะ
เป็นไง
คือมันเป็นรายการที่รวมเพลงเพราะเพราะนักร้องเพราะเพราะทำดนตรีใหม่ทำเวอร์ชันใหม่จน เออ มันจะทำให้ทุกคนนอนหลับฝันดีจริง ๆ ครับ
เราก็ยังยืนยันนะครับว่าเราสองคน ร้องเพลงได้นะครับ
<laughs> โปรดิวเซอร์ครับ
ครับและท่านผู้ชมครับถ้าอยากฟังเพลงเพราะๆแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าอยากฟังแบบสดๆอย่าฟังเลยทางทีวีฟังทีวีด้วยแต่มันไม่อิ่มใจเท่าฟังสดๆสามารถติดต่องานจ้างงานซีซั่น2หรือซีซั่น
นะ ครับ ครับ
1ใครก็ได้ ไปร้องเพลงให้ทุกท่านฟังได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับผม เบอร์ตามนี้เลยนะครับผมจะได้ให้ทุกท่านที่อยู่ในค่ายของเราเนี่ย
ครับ
ไปร้องเพลงให้ทุกท่านได้ฟังกัน
ศิลปินเพลงเอกทุกคนพร้อมเสิร์ฟความเพราะความสุขให้ทุกท่านถึงที่เลยนะครับผม
ครับ ครับผม ฝากไว้ด้วยครับ Songbook เวลาดีแบบนี้
ครับผม
นะครับ
และนี่คือความสนุกและเพลงเพราะๆที่นำมาเสิร์ฟให้ทุกท่าน เพื่อที่จะได้นอนหลับฝันดีกันในคืนนี้นะครับ กับรายการ Songbook 5 ทุ่มครึ่งทุกวันพฤหัสบดีช่อง Workpoint 23 นะครับผม กับพวกเรา2คน2หนุ่ม2มุม
ผมนุชัยทัศน์ครับ
ผมเตอนุกูลครับยังไงเนี่ย
เอางี้แหละจบงี้แหละ
<laughs> ผมเตวิทครับผม
ครับผมนุอนุกูลครับ
วันนี้ต้องส่งทุกท่านไปนอนหลับฝันดีแล้วล่ะครับ และกลับมาพบกับพวกเราใหม่วันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ